ในส่วนของอุทยานหมู่เกาะเพตรานะถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีความสวยงาม แล้วก็อยู่ใกล้กับชุมชนมากนะฮะเหมือนกับอยู่ในเมืองเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็มีความสวยงามเหมือนกับที่เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นคือเขตข้ามกาลเวลา Time Travel Zone นะฮะฝั่งซ้ายที่ผมที่ยืนที่ส่งข้างหลังข้างตรงซ้ายเนี่ยนะครับเป็น หินปูนสีดำในยุคออโดวิเชียนนะฮะอายุประมาณสัก 400 ล้านกว่าปีนะฮะฝั่งขวาเป็นหินทรายแดงยุคแกมเบียน อายุประมาณสัก 500 ล้านกว่าปีนะถือว่าตรงนี้เป็นเขตตัด ระหว่าง2ยุคนั่นคือ เขตข้ามกาลเวลานะก็สวยงามมากนะเดินมาสวยงาม แต่จะมีความหมายมากเลย ถ้าพี่น้องประชาชนได้มาเยือนที่นี่นะไม่ว่าจะเป็น ช่วงไหนก็แล้วแต่ โดยเฉพาะช่วงที่เขาเรียกเดือนแห่งความรัก เช่นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ถ้า ทางนักท่องเที่ยวมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นความรักแบบ ครอบครัวพ่อแม่ลูกก็จะได้ความรักที่น่าสนใจอีกแบบ ความรักแบบเพื่อนฝูงก็มาได้ ความรักแบบหนุ่มสาวก็จะมีความหมายมากนะมาเยือนตรงนี้ถือว่า คนเราที่มาเจอกันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ ได้รับ บุญได้รับอานิสงส์มาให้มาเจอกันนะครับ
จริงๆแล้วตอนนี้สตูลนะครับปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับตัวนักท่องเที่ยวเองนะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นี่ก็ยังมาจากจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับทั้ง3จังหวัดทั้งหาดใหญ่สงขลาหรือพัทลุงตรังพวกนี้ครับแต่ว่า จากสถานการณ์เศรษฐกิจขณะนี้เราก็ต้องยอมรับว่าการใช้จ่ายเงินก็ยังน้อยอยู่นะครับสำหรับตัวนักท่องเที่ยวเองนะครับเราก็เลยพยายามที่จะจัดกิจกรรมโดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะสามารถช่วยชุมชนช่วยร้านค้าแม่ค้าหรือผู้ประกอบการได้นะครับตอนนี้เราก็เลยจัดกิจกรรม ในวันที่ 12-14 นี้ขึ้นมานะครับก็เป็นกิจกรรมเรื่องของเทศกาลความรัก ข้ามกาลเวลานะครับเราจะขายเรื่องของอาหารการกินของท้องถิ่นนะครับแล้วก็ขายประชาสัมพันธ์คู่กับแหล่งท่องเที่ยวนะครับส่วนผู้ประกอบการเองเท่าที่ทราบตอนนี้นะครับเท่าที่เราสอบถามดูเขาก็ยังบอกว่านักท่องเที่ยวก็ยังมีการจองเข้ามาอยู่นะครับก็เลย ภาพส่วนใหญ่แล้วในสตูลเองนะครับผมว่าตัวเศรษฐกิจยังไปรอดยังอยู่ได้นะครับ
Check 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 one check.
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา